การทดลองที่หก vector group ของหม้อแปลง นะครับ Transformer Vector Group การหา vector group ของหม้อแปลงนั้นนะครับ ก็คือคือวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ย ในหม้อแปลงสามเฟสในบางครั้งเราต้องการเอาหม้อแปลงสามเฟสมาขนานกัน นะครับ ทีนี้นอกจากที่เราจะดูอย่างพวก แรงดันทางด้าน primary แรงดัน secondary นะครับ การต่อ star delta delta star อะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เขาเรียกกลุ่มเวกเตอร์ของมันนะครับที่จะต้องเหมือนกันตรงกัน แล้วถึงเอามาขนานได้นะครับ ลักษณะการขนานหม้อแปลงสามเฟส concept มันก็คล้ายๆกับหม้อแปลง single phase นะครับก็คือเพื่อช่วยกันจ่าย load จ่ายภาระ นะครับ ก็กลุ่มของหม้อแปลงนะครับอย่างที่จริงมันก็มีหลากหลายนะครับอย่างเช่นถ้าเราดูจากในตารางเนี่ยกรุ๊ปของมันเนี่ย นะครับ เช่นเป็น ดี ดี ศูนย์ ดี วาย หนึ่ง ดี วาย ห้า ดี วาย หก ดี วาย สิบเอ็ด นะครับหรือว่าเป็น วาย แซด วาย ดี นะครับ ดี แซด อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือกรุ๊ปคือกลุ่ม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับการที่จะได้กรุ๊ปได้กลุ่มมานะครับมันต้องเอ่อ วัดค่าแล้วก็ นำค่าต่างๆนั้นมาเขียนนะครับซึ่งในการเขียนนั้นนะครับ ก็จะมีวิธีเขียนนะฮะอยู่อยู่ใน ในเอกสารในข้อมูลแล้วนะครับ แต่ในการเขียนก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อีกทีหนึ่งนะครับในตอนที่เราเราเรียนนะครับ การวัดนะครับ ในการทดลองที่ หกจุดหนึ่ง นะครับอันนี้มันจะเป็นการต่อหม้อแปลงแบบ วาย วาย นะครับด้านหน้าต่อ Y ด้านหลังต่อ Y แล้วเราก็จะวัดค่าต่างๆตามตารางนะครับแล้วก็บันทึกค่าลงไป นะครับ ส่วนวิธีการเขียนนั้นนะครับก็จะอธิบายฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือลักษณะการต่อหม้อแปลงตามวงจรนะครับ ก็เห็นว่า นะครับกำหนดสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนนะครับเพราะ ก่อนจะต่อมันต้องทำการหาขั้วก่อน นะครับเป็น U X V Y W Z นะครับ แล้วก็ ค่าแรกนะครับที่เราจะวัดก็คือตามตารางนะฮะ ตามตาราง ก็คือ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะดูว่า ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ดูที่ วี หนึ่ง นะครับ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับได้ สี่ร้อยสี่ โวลต์นะครับ ครับค่าต่อไปนะฮะก็จะเป็น V ใหญ่ V เล็กนะครับ ได้ประมาณเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเจ็ด ค่าต่อไปก็จะเป็น V ใหญ่นะครับ W เล็ก V ใหญ่ W เล็กนะครับได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด สามร้อยห้าสิบแปด โวลต์นะครับ ครับค่าต่อไปก็จะเป็น W ใหญ่ V เล็ก W ใหญ่ V เล็กนะครับได้สามร้อยหกสิบ นะ หรือว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดก็ได้นะครับ ครับค่าต่อไปนะครับตรงนี้ที่วัดได้สองร้อยแปดสิบแปดนะครับ หรือว่าสองร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยก็คือ W ใหญ่ W เล็ก นะครับ สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเจ็ด อันนี้คือ W ใหญ่ W เล็กนะครับ ต่อไปเป็นการทดลองที่ หกจุดสาม นะครับอันนี้คือเราทดลองตามรูปวงจรที่ให้ไว้นะครับ ก็เลย มันจะกระโดดข้ามนะครับ หกจุดสอง ให้เราต่อเอง นะครับเราไม่ไม่ได้ต่อ นะต่อตามวงจรที่เขาให้ไว้นะครับ หกจุดสาม นั้นเป็นการต่อเอ่อกลุ่มหม้อแปลงแบบเดลต้าเดลต้านะครับ เดี๋ยวเราก็วัดค่าแบบเมื่อกี้นี้ นะครับ U ใหญ่ V ใหญ่ V ใหญ่ V เล็ก V ใหญ่ W เล็ก W ใหญ่ V เล็ก W ใหญ่ W เล็กนะครับแล้วก็บันทึกค่าลงไป ก็อันนี้ก็เป็นการต่อนะครับ เดลต้าเดลต้านะครับ แล้วก็ค่าแรกที่เราวัดตามตารางก็คือ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับเพราะนั้น U ใหญ่ V ใหญ่นะครับที่เราบันทึกลงไปก็เห็น ตาม ในในในคลิปนะฮะ วี หนึ่ง ก็คือ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสาม โวลต์ นะครับ ต่อไปเราก็จะวัดค่าต่อไปนะครับ ค่าต่อมานะครับที่เราจะวัดก็คือ V ใหญ่ V เล็ก นะครับ V ใหญ่ V เล็กนะครับ ได้ สองร้อย แปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด นะอยู่ตรงนี้นะครับ ค่าต่อไปที่วัดคือ V ใหญ่ W เล็ก ครับค่าที่เราเห็นณเวลานี้ก็คือ V ใหญ่ W เล็กนะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด สามร้อยห้าสิบแปด อันนี้เป็น V ใหญ่ W เล็กนะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็น W ใหญ่ V เล็กนะครับ อันนี้คือค่าที่ W ใหญ่ V เล็กได้สามร้อยหกสิบ นะ W ใหญ่ V เล็กนะครับ นะครับค่าถัดมาของตารางนะครับก็คือ W ใหญ่ W เล็ก นะครับ W ใหญ่ W เล็กนะครับ ก็อ่านได้สองร้อยแปดสิบแปดหรือสองร้อยแปดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ก็นี้ก็เป็นผลนะครับของการทดลองที่ หกจุดสาม การต่อกลุ่มเวกเตอร์แบบเดลต้าเดลต้า ครับต่อไปเป็นการทดลองที่ หกจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อกลุ่มเวกเตอร์นะครับจะเห็นว่า primary ของหม้อแปลงนั้นต่อแบบ Y primary นะครับส่วนฝั่ง secondary ต่อแบบ delta เพราะฉะนั้น เวลาวัดค่าเขียน vectorgroup ออกมานะครับมันจะเป็นกลุ่ม วาย ดี นะครับ วาย ดี เท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองไป วัดแล้วก็วาดรูปนะครับ นะนี่เป็นการต่อนะครับ กลุ่มเวกเตอร์นะครับที่เป็นแบบ วาย ดี นะฮะ วาย ดี ค่าแรกที่เราอ่านก็คือ U ใหญ่ V ใหญ่ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับ สี่ร้อยสามโวลต์ นะครับ